ตลาดเหล็กโลกผันผวนอย่างหนักในช่วงครึ่งหลังของปี 2565 ราคาเหล็กอยู่ในภาวะหัวทิ่ม ราคาเหล็กสำเร็จรูปในภูมิภาคเอเชียลดลง 3.2% ถึง 4.9% ในเดือนมิถุนายน และลดลงอีก 5.2% ถึง 16.3% ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ปัจจัยหลักจากเศรษฐกิจชะลอตัวทั่วโลก การขยายตัวของเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดความอ่อนแอของภาคอสังหาริมทรัพย์ จีน เบอร์หนึ่งผู้ผลิตและผู้ใช้เหล็กรายใหญ่ของโลก เผชิญปัญหาโควิดที่ยังไม่คลี่คลาย ทำให้ยังต้องล็อกดาวน์เมือง ส่งผลให้ความต้องการใช้เหล็กหดตัว ดัชนี PMI ล่าสุด ชี้ว่าการผลิตของภาคอุตสาหกรรมจีนต่ำกว่า 50% และเป็นระดับนี้มาหลายเดือน โรงงานเหล็กจีนที่เคยได้รับการสนับสนุนจากรัฐ แต่มาบัดนี้ต้องเผชิญกับความเข้มงวดในการป้องกันฝุ่น PM 2.5 กระทั่งต้องลดกำลังการผลิตเหล็กดิบลงถึง 6.5% เหลือเพียง 526 ล้านตัน ทั้งยังต้องดิ้นรนเพื่อหาตลาดใหม่ ซึ่งนั่นคือตลาดเอเชียไทยได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมจากภาวะผันผวนในตลาดโลก สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เคยประเมินไว้ว่าปี 2565 ไทยจะมีความต้องการใช้เหล็ก 20 ล้านตัน เพิ่มขึ้น 5-6% จากปีก่อนที่ 18 ล้านตัน แต่เศรษฐกิจไม่ฟื้นอย่างที่คาด และอัตราเงินเฟ้อในครึ่งปีแรกสูงกว่า 5% ฉุดให้ความต้องการใช้เหล็กลดฮวบ 13% จาก 10 ล้านตันเหลือ 8.7 ล้านตัน สวนทางกับราคาเหล็กทุกประเภทในวันนี้ที่ปรับขึ้นทันที 15-20% เมื่อช่วงต้นปี จนมาเฉลี่ย 20-22 บาทต่อกิโลกรัม หรือปรับขึ้นราว 1,500-2,000 บาทต่อตันประเทศไทยเองไม่มีแร่เหล็กที่เป็นวัตถุดิบต้องพึ่งพาเหล็กนำเข้าจำนวนมาก และต้องเผชิญกับปัญหาอัตราแลกเปลี่ยนอ่อนค่าลงสู่ 36-37 เหรียญสหรัฐ ในขณะที่ราคาพลังงานสูงขึ้นจึงทำให้ต้นทุนการนำเข้าพุ่งสูงขึ้น เปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้จีนและรัสเซียลดสต็อกเหล็กส่งออกมาขายในราคาต่ำ ในกลุ่มประเทศเอเชียเกิดปัญหาการทุ่มตลาดกระทบต่ออุตสาหกรรมเหล็กไทยที่ต้องลดการใช้กำลังการผลิตลงมาเหลือเพียง 33.3% เท่านั้น กระทั่งภาครัฐเองได้พยายามเข้ามาช่วยแก้ด้วยการออกมาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดหรือเก็บภาษี AD สภาอุตสาหกรรมเสนอให้ภาครัฐสนับสนุนการใช้เหล็กที่ผลิตในประเทศในการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่มากขึ้นพร้อมทั้งใช้มาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดสินค้าเหล็กที่นำเข้า แต่ขณะนี้ภาคการผลิตเหล็กยังไม่ฟื้นตัวความต้องการใช้เหล็กในการก่อสร้างยังคงนิ่ง เศรษฐกิจโลกยังคงมีแนวโน้มชะลอตัวเงินเฟ้อพุ่งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ยังไม่สงบสงครามรัสเซียยูเครนยืดเยื้อตามมาด้วยความขัดแย้งครั้งใหม่ของจีนและไต้หวันเป็นไปได้ว่าวิกฤตอุตสาหกรรมเหล็กครั้งนี้คงเป็นความท้าทายอีกครั้งของอุตสาหกรรมไทย